เรียบร้อยไปแล้วนะครับ คนแก่ตายนะเมื่อกี้ฮะเพื่อนๆนะ ไอ้ร้อยตาโหผมสู้ทั้งวี่ทั้งวันเลยอะ พลังผมก็หายแต่ผมก็ยังอุตส่าห์ชนะมันได้โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไว้เล่นกันต่อในไลฟ์นะอันนี้ถ่ายให้ดูว่าเป็น cutscene แบบนี้นะ แม่นงแม่นางทั้งหลายเนี่ยโอ้โห เล่นด้วยความยากลำบากมากครับ ตีเก่งเหลือเกินนะเอาจนได้ครับ จะถอนใจอยู่แล้วตาสุดท้ายทุกทีเลยครับผมชนะมันได้นะ โอ้โห คันไม้คันมือสุดๆนะครับผม เล่นหลายชั่วโมงจัดนะวนไปวนมานะครับเมื่อกี้จะท้อแล้วนะครับ เกือบจะท้อจะเลิกแล้วนะวันนี้ดันผ่านซะงั้นนะ แม่ ชาร์จกระบองแทงช่วยชีวิตจริงๆนะครับรอดเลย อันนี้คือ cutscene ต่อจากที่ผมฆ่าไอ้ปรมาจารย์ตาหลายๆตานั่นแหละ จะเป็นยังไงต่อไปนะเนี่ย คุณย่าจะตายใช่ไหมเนี่ย ไอ้ หมูป่านี่มันน่ารักอย่างนี้นะ เจ้าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย อะไรวะเจ้าคนโง่ ยังไงต่อ แม่ เป็นคุณแม่นี่เอง ตอนนี้เดินคอตกเลยทีเดียวนะพอหมูป่าสุดน่ารักของเรานะ วิ่งเฮ้ยได้ดอกบัวเลยพะนะ ขึ้นเป็นกีบดอกบัวแล้วไม่รู้ โอ้ยก็จะผ่านนะคุณเอ้ย ตอนนี้นะ ผมบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะยาผมหมดล็อตไม่มีเหลือนะครับ ค่ามานาค่า อะไรนะความเพียรไม่เหลือเลยนะใช้หมดนะครับ และเกมนี้ค่อนข้างจะโกงเล่นหลายๆตาปุ๊บไอยาที่อัพมาข้างๆจอจะเริ่มหายไปเหมือนแบบ จะให้ไปฟาร์มให้ได้อะไรเงี้ยนะ ทำไมเขาใจร้ายขนาดนั้นนะ ยังไงต่อฮะผมว่าเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วทีม chapter นี่ไง ขึ้น chapter ต่อไปแล้วนะครับ ได้ข่าวว่ามี6 chapter ผมขึ้น chapter 5แล้วนะไว้ไกลแล้วเว้ย อันนี้ถ่ายให้ดูกันนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวไว้เล่นต่อในไลฟ์เนาะอันนี้ดูการ์ตูนอนิเมะแป๊บนะครับ เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรื่องต่อไปที่เขาเล่ากล่าวถึงอะไรก็ไม่รู้นะ ดูกันนะวิ่งตามแม่นางสาว ตามได้ไหมเนี่ย ยังไง อ้าว ชนเอากระเด็นยังไงฮะ จับได้แล้วนะครับพ่อหนุ่มจับหญิงสาวได้แล้วยังไงต่อ เอ้ายังไง เขาเข้าไปข้างในนะ โอ้ แล้วไงเจอพ่อหนุ่มผมขาว รักแกแม่น้ำผมขาวคืออะไร เอ้าแล้วนี่ลงหลุมอเวจีอะไรเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ติดตามไซอิ๋วนะครับผมคิดว่าไม่เข้าใจนะครับผม เขาหยิบนวนิยาย บางช่วงเวลานะประมาณนั้นแหละ คำเปรียบเทียบคำ พังเพยอะไรอย่างนี้นะนิยามของเขาว่าประเทศจีนเขาจัดเต็มอยู่แล้วไอ้เราก็จะไม่เข้าใจงงไปหมดนะครับ หยิบบางช่วงบางตอนของ เรื่องเด่นของมันอะมาใช้มาเป็นตัวในตัวเกมนั่นเอง ผมหวังว่าตาต่อไปเนี่ยที่ผมเริ่มเล่นน่าจะมีของ หรือไม่ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะได้กระบองใหม่สักทีเถอะ ผมขาดไอ้วัตถุดิบนิดหน่อยนะครับแต่ดูแล้วเราต้องคราฟกันชุดใหญ่นะ เพราะว่า หมดเลยนะครับสู้กับตัวเมื่อกี้ผมเทหมดหน้าตักนะทุกอย่างนะครับซื้อหมด จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวรอดูนะ เอ้าเป็นพ่อหมู คาซีนี้นานแฮะ เป็นไงฮะโอ้ร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้มาฮะลุยผ้ามา เอ้าอะไรเนี่ยโอ้พบกับแม่นางอาบน้ำกันเป็นแถวเลย บ่อน้ำร้อนเนี่ยเหรอ ตาฝาดหรือเปล่า วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โดดตุ้ม ดำน้ำไปเอ้ากลายเป็นปลาหมูหน้าหมูปลาอะไรไม่รู้ ยังไงครับ บุ้ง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 ขึ้นมาเอา แปลงร่างเป็นปลา เอ้าแม่นางเห็นแล้ว ยังไงฮะ มาแล้วเขาพบกันแล้วครับ อ้าวผสมพันธุ์ซะอย่างเงี้ยผ้าหลุดไปแล้วอะ <laughs> ยังไงเอ้ามีขาแล้ว ขึ้นน้ำมา อ้าวพี่หมูแปลงร่างเป็นอะไรกันเนี่ย เอ้ากลายเป็นหมูใหญ่อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเอ้าผู้หญิงก็แปลงร่างเป็นอ๋อแมงมุมโอ้พบรักกันเหรอ อ๋อหมูป่าแมงมุมเขาตีกันหรือเขาจะผสมพันธุ์เอาไงแน่วะเนี่ยดูไม่ออก <laughs> เอ้าชนกันแล้วยังไง ยังไงต่อครับอันนี้คืออะไรอ้าวกอดกันเหรอเมื่อกี้ เอาแล้ว ประมาณว่าสัตว์ประหลาดต่างสายพันธุ์เนี่ยปีศาจต่างสายพันธุ์รักกันเนี่ยเหรอ ไม่เข้าใจนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก ก็เราเล่น ตามเนื้อผ้าเห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นแหละเพื่อนๆยังไงต่อฮะ อ้าวพี่หมูตื่นขึ้นมากลางป่า เอาซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้าหลับไปเหรอเนี่ย อ้าวเมื่อกี้ฝันแล้วครับเนี่ย ยังไงฮะ เงนขึ้นไปบนยอดภูเขาอ้าวถือไปกายพระสังซัมจั๋งอะไรมาพร้อม อ้าวยังไงครับ พระสังซัมจั๋งพร้อมลิงพร้อมนู่นนี่นั่น อ้าวไปแล้วมารอเขาเรียกว่าละทางโลภอ่ะ ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกบทที่4แก้มาเรือผมสีเทาจบแล้ว อะไรวะไม่รู้ มาลองดูกันก่อนครับก่อนที่เราจะปิดฉากวันนี้เจ้าทราบว่าตนเองมีพลังมากขึ้นแต่ไม่ใช่ในด้านปัญญา เจ้าทำร้ายมาบาจีและคนรัก ของเขาไม่เพียงแต่ยังทำร้ายผนึกของผู้สูงส่งนี้คือความผิดร้ายแรง มนุษย์หรืออมตะทุกคนต่างพยายามหลุดพ้นจากอดีตและเริ่มใหม่ แต่ชะตากรรมเหมือนลิ้นของคนรัก พูดในทางหนึ่งและมีความหมายอีกทางปากไม่ตรงกับใจนั่นเอง และว่าผู้เจ้าจะชื่นชมมันเองแต่เจ้าก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเจ้าต้องการมันจริงๆหรือไม่นั่นแหละปากไม่ตรงกับใจครับเพื่อนๆ บทที่4ครับแก้มชมพูผมงอกเราได้ skill มา1อัน มาเลือกกันเลย กดไว้ก่อนเดี๋ยวจะ save นะ อุ้ยเลเวล80กว่าแล้วเนี่ย ผมเลเวล80กว่าผมยังรู้สึกว่าผมกระจอกมากเลยเวลาเล่น เราได้มาครับตาแห่งแสงทองฮะ อุ้ยของใหม่เพียบเลยนะ อะไรเนี่ยริบบิ้นสวรรค์นะครับ มันทำอะไรได้ริบบิ้นนี้จะ เรากับเขาเหมือนเมฆอ้าวมีของใหม่นี่ไงเส้นด้ายทองคำคุณภาพดีที่ต้องการครับและนี่ไงแกนต้นทองคำผมสามารถอัพ บอกเพื่อนๆก่อนข่าวดีครับคลิปหน้าเราจะเป็นการอัพกระบองกันอย่างแน่นอนแล้วนะครับเรามีของดี1อัน2อันนะครับ แกนต้นทองคำกับเส้นด้ายทองนะครับ นี่เป็นของแรทั้งนั้นเลยแกนจิตใจเฮ้ย เขาสูงทะเลฟ้าเทพนิยายอะไรวะเนี่ยมันขุดลงไปในดินอะไรไม่รู้ กดไว้ก่อน แล้วก็ อะไรเนี่ย โอเค คืออะไร กดสตาร์ทเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อมันมีอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เลือกรสชาติมันให้เราเลือกเวท หลังจากกินยาจะเพิ่ม critical ครั้งต่อไป ถ้าเป็นอันนี้หยุดนิ่งมีผลกับศัตรูทั้งหมดรอบๆลิ้นของผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์การดื่มที่ใช้เพิ่มพลังฟื้นฟูพลังชีวิตของเครื่องดื่มเล็กน้อย รสชาติ ผมจะเอา critical มันเหมือนว่าเลือกสายเพิ่มอัปเกรดนะครับ โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรมากละเดี๋ยวค่อยเล่นกันแล้วกัน ผมขออนุญาตเข้าเกมต่อไปนะครับ ยืนยันนะ ไอเกมนี้มันโหดร้ายมากคือเล่นมากๆมันก็จะตัด skill เราลง แล้วเราต้องไปฟาร์มเพิ่มอ่ะพวกยาพวกอะไรหมูโหดมากนะเล่นบ่อยก็ไม่ได้นะครับผมพิสูจน์แล้วนะ save ไว้กลับมาเล่นนะ ยาหายเฉยเลยนะ มันบอกว่าเราตีบ่อยเกินประมาณนั้นแหละ อยากตีเก่งๆก็ไปฟาร์มซะอะไรอย่างนี้นะ ส่งไปฟาร์มกันเลยทีเดียวนะ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะ เตรียมรอเล่นกันในไลฟ์ต่อไปแล้วกัน นี่ตัดมาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้น่าจะไม่มีใน cutscene ถ้าผมสตาร์ทไว้ ผมให้ดูตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อย โอ้โห ตรงนี้ภาพสวย หมูป่าวิ่งมาในป่านะครับ โดนมาแล้วนะครับ นกบินเลย วิ่งตุบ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 โอ้โห อย่างเท่ อิจฉาคนมี 4090 เลยนะฮะ 4K ปรับสุดนี่100สเกลได้เลยเนี่ย เปิดเลนน่าจะสวยดีนะครับ นะป่าอัคคีนะ เดี๋ยวผมจะหยุดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าขึ้นแท็บ chapter ถ้ากดสตาร์ทเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ เวลาเราเล่นไลฟ์ในไลฟ์อ่ะ ผมให้ดูในนี้เลยแล้วกัน ถือว่าเป็น cast แล้วกันตรงนี้ cast สั้นๆ โอเคนะ โอ้ยโดนยิง อุ้ย เป็นไงนั่งเนี่ย โอ้ยร้องมาแล้วหงอคงครับ เอ้ยมันเป็นชุดที่เราใช้เลยนี่หว่าโอ้ยอย่างเท่ ต่อยโบ๊ไปแล้วนะครับ นี่มันมากับชุด เฮ้ย อะไรวะ เท่จริงๆไม่ เดี๋ยวเราน่าจะได้เล่นตรงนี้ต่อเลยนะครับ แต่ผมจะไปก่อน เดี๋ยวจะกด save อ่ะละ ได้เล่นละ หมุนตัวละ ทรงนี้นะครับผม โอเค ไว้เล่นกันนะ กดสตาร์ทก่อน ไปแล้วครับผม เจอกันในไลฟ์นะ